สวัสดีทุกท่านนะครับ อยู่กับอดิศรแฟมิลี่นะครับ หลังจากที่ มีการ นะฮะ แจ้งรายชื่อไปแล้วนะครับนะว่าแต่ละท่านนะครับ ใครอยู่ล็อกไหนอะไรยังไงนะครับ ก็ นะครับ
ฝันร้ายฉันคงกลายเป็นฝันร้ายของ
แสดงว่าน้ำนี่มันไม่ลงเลยนะนี่น้ำลงมาทันเนาะ
มีการ
ไปดูว่าสิครับ
นี่นะครับ
จะไปไหมล่ะ ไป ดอกกระเจียว
ไป
เดี๋ยวเราจะไปดอกกระเจียวกัน
ลุงกับป้าก็จะไปดูดอกกระเจียวนะครับ นี่ก็พื้นที่นะครับ ในส่วนของครอบครัวคุณลุงคุณป้านะครับ จุดที่จะเริ่มเป็นทีมงานยูทูบเบอร์ก็อยู่นู่นนะครับนะ พี่พันธ์นะฮะกำลัง mark จุดนะครับ ก็ใช้เชือกฟางนะครับ ปรับพื้นที่นะครับ
ยังไม่ถึงพรุ่งนี้ เดี๋ยวไป พักไปอีก
ยังไม่ถึงหรอก
ทั้งหมดรวมแล้ว26ล็อก
มึงกับแฟนเบิดเหรอ
หมด26ล็อกแม่ ไหนต้นไม้ใหญ่ หมดเลย จองไว้แล้วจองไว้แล้วพรุ่งนี้จะไป
โอ้ไกลเลยครับ30 กิโล
จะไปดอกยาง
30 โล
ลุงกับป้าจะไปดูดอกกระเจียวนะครับ
ทางว่าเดี๋ยวมัน
ประมาณนี้นะครับ
เจียวหวาน
เราจะพอพี่ใช่ยัง
ไปกัน
ยัง
ไปกันตาเราไม่เลย
ครับผมแม่นดัน
เพราะว่าตอนนั้นมัน
ครับ ดูบรรยากาศนะครับ
เพราะตอนนี้มันดีขึ้นแล้วก็อย่างแล้ว ที่ลุงดันหมู่บ้านเนี่ย
ต่างมันก็นั่นเลย
โคนนั่น
รถบ่มาไปไป
ไปแม่ไปแม่ผู้ใดจะไปเบิ่งทุ่งดอกกระเจียวกับลุงไปได้ครับผม
ใครจะไปดูดอกกระเจียวกับคุณลุงนะฮะ ตามไปเลยนะครับนะ
ยิ้มกับพ่อได้อยู่คิด
เดี๋ยวเราก็อยู่นี่นะครับนะ
เอา
คนไปหลายๆก่อนจะได้อัพคลิป
โอ้โหสุดยอดเลยพี่ชิดสุดยอดรัวๆเราก็จะได้อัพคลิปได้
ก่อนจะได้อัพคลิปรัว
ผมรู้สึกว่าผมโหลดไม่ไปเลยครับ
มาหลายๆนี่
นะครับผมโหลดไม่ไปชั่วโมงหนึ่งป๊าดมันคือเหิงแทบนะครับ นานมากครับวันนี้นะครับกว่าผมจะอัพคลิปขึ้นนะฮะ นะ ก็ดูบรรยากาศนะครับ ที่ชุมชน ยูทูบเบอร์นะครับผมนะฮะสบายๆนะพี่น้องนะ เราอัปเดตไม่ไปนะฮะบางช็อตอาจจะไม่ทันพี่ๆเขาเด้อพี่น้องนะครับทำไมอดิศรบางช็อตไม่ได้กับเขานะต้องขออภัยบางทีถ่ายแล้วมันไม่มี คลื่นนะครับนะ กว่าจะอัพคลิปขึ้นก็คือต้องออกจากชุมชนนะเดินออกไปไกลๆนะไปหาหม่องอัพคลิปนะฮะ นะถ่ายไปแล้วก็ต้องเดินหลีกหนีผู้คนไปอัพนะฮะ up and down นะฮะ โอ้มะกล้วยนี่ซุกเบิดปีแล้วนะครับลูกนั่นนะครับเครือนี้นะครับมีแต่หน่วย ใหญ่ๆนะครับนะ สงสัยวันนี้เราจะได้กินกล้วยกันนะฮะเริ่ม ท้องว่างนะครับนะ นุกกี้นุกกี้ วันนี้ก็ คุยกันนะฮะมีใครคลิป ปังบ้างนะครับ คลิปปังไม่ปังนะฮะ <laughs> ก็ขอบคุณพี่ๆ FC ด้วยนะฮะที่เป็นกำลังแรงใจดูคลิปให้พวกเรานะครับบางคนก็คลิปไม่ปังนะครับแต่ก็ทำนะฮะทำต่อนะแอดก็ วันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆ FC ด้วยนะครับที่มีคลิปหลักพันนะครับนะก็เป็นกำลังแรงใจทำให้เรามีกำลังในการทำงานนะครับผม
ใครบอกว่าขนมครก ขนมซองเนี่ยใส่ซองก็แพงบอก
ใช่ครับผม
โอ้โห
ครับ
นะ
พี่น้องพี่น้องพี่น้อง
มันต้องออกไปเมื่อกี้นี่มันเจ้ามาก
มี
เราไปดูพอดีพี่น้อง
รถส่งสังกะสีมาส่งนะครับ
ก็เราก็พอดีว่าวันนี้ไม่ได้ไปทุ่งดอกกระเจียวกับลุงนะคะแต่เราอยู่ที่นี่นะพอดีพอดีพี่น้องเอ้ย นะคะ
เหตุการณ์ไม่คาดคิดนะครับหลังจากที่เขาไปดู
ใครอินเทอร์เน็ตเร็วนะคะใครขึ้นเร็ว
นะฮะหลังจากที่เขาไปดูดอกกระเจียวกันนะฮะนะ
คนนั้นได้งาน จักแผ่นพี่
ไปเกลี้ยงเลยนะครับ
แผ่นครับ
นะ
เก้าแผ่น
9 แผ่นนะฮะ
เราก็มุงสังกะสีเลยสิคะอย่ารอช้านะ
ต้นตะปูต้นตามตะปูมาแล้วครับ
โอ้โห
ตั้งมาเหมือนครับ
สั่งมาจนหมดเลย
สั่งมาเบิดครับ
ไปทางพ่อขึ้นอะไรได้เจ้า
โอ้โห
ว่าให้เพื่อนนำนักหลายนะคุณ
ถูกต้องครับ
รู้สึกว่า
สร้างพวกครับกัปตันนะครับขึ้นแล้วครับผมขึ้นนะครับผมยัน
อันนี้ซะเหลือเกินนะคะ
ทางลุงป้าออกไปเมื่อกี้นะ
พี่ชิดจะขึ้นมุง
บอครับ
เขาเป็นคนส่งของ
เออเดี๋ยว
อ๋อเขาเป็นคนส่งสังกะสีเอานะครับ คลิปนี้ปังแน่นอนครับพิชิตนะครับ
ไปบ่ลุงไปปางบ่บัดนี้พี่น้องเอ้ย
ยูทูบหายหมดแล้วครับ
คนหายหมดเลย
หายไปเลยบัด
นะคะ มาจากกกอกก็ไปกับลุงนะ ส่วนเราก็
ไปกับลุงนะผม
อืม
ได้พี่น้องเอ้ยไม่ได้ไปค่ะ
ไป ไปไหนกับลุงเนี่ยนะครับ YouTube ไปกันเยอะอยู่
เขาไปหาเก็บดอกกระเจียวครับ
เป็นยาม
สงสัยที่ฮอตชัยภูมิ ดอกกระเจียวลืมทุ่ง
กระเจียวเลยนะผม
กัปตันก็รีบมาแต่เช้านะคะหลังจากเมื่อวานนะไปดัมซิ่งนะไปลำซิ่งนะคะ ที่คณะหมอลำไหนก็ไม่รู้นะ
รถแห่หรือเปล่า
รถแห่ไหม ตันรถแห่
สังกะสี
หลังคาห้องที่ 4นะครับ FC
หลังคาห้องที่ 4นะครับ FC กัปตันบอก
โอ้คุณเจ้าก็อย่าพูดตามหลังกันหน่อยแหม เนาะเอ่ยคิดเองแหม แล้วก็พูดตามหลังกันเหมือนเด็กหัดพูด
<laughs>
แล้วก็พากันมานั่งหัวเราะอยู่หลังกล้องนะคะ
ตอนนี้นายช่างใหญ่เราอยู่นู่นนะครับ รอขึ้นสังกะสีนะครับขึ้นหลังคานะครับ
อ้าวช่างไง ช่างไง ช่างไง
มาแล้วครับช่างครับ
แล้วครับตอนนี้ช่าง
ช่างมาเลยครับ
มาเลยทำไมสร้างไง
ทำคลิปก่อน
ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับ